มาแล้วเหรอ เฮ้ย ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วโคตรปลอมเลย ใครไม่รู้บ้างกูถามจริง ใครไม่รู้บ้างกูปลอมทุกคน ได้แล้ว คืนดีกว่า เอา เป็นไงน้องๆฝีมือพี่ทั้งนั้นอ่ะที่ตกมาเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงทันพระอาทิตย์ตกไหมถ้าทันพระอาทิตย์ตกก็ ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายให้แน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่ารีบปิดมันยังมีเรื่องบันเทิงกูถ่ายให้ดูกูโดดน้ำ อย่ารีบปิดนี่ขอร้องแต่ สิบเก้าอ่ะ กูชอบแบบนี้
เออคือแมวปิดนมกัน เอ้ยคุยคุยกับคนดูหน่อย โอ้ย พยูนพยูน เอาอะไรกันนิ้วโป้ง
เอาไปเล่นหนึ่งนิ้วโป้ง
แต่สองนิ้วโป้งเอาไปเลย
นี่นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
นี่นี่พาท่านผู้ชมแบบคุ้มเลยเนี่ยมาดูคลิปตกหมึกเนี่ยนู่น
อืม
แหลมพรหมเทพอ่ะ มีนู่น
อันนี้
ใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละ
อ่า
อ่า TikTok TikTok สวัสดีค่ะเราเราต้องเก่งปากอย่างนี้ด้วยค่ะไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อ่า ตอบ เอาไปสามเป้าไปเลย
วันนี้กูให้ไปร้านนิ้วโป้งแล้วคลิปนี้ไอ้สัสไอ้แบลเอาไปเอากี่นิ้วโป้ง
รอนะ ทาง ทางคลิปอีก
โอ้
เชียบ
เฮีย
เชียบ
ฉีก ขาดอะ
เฮ้ยดูดูพระอาทิตย์ตก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมห้ามลอกเลียนแบบ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่อง
ไอสินค่ะ
โอเคมีคนพูดให้ดีใจจังเลย <laughs> ไอ้คอนเทนต์
คอนเทนต์
อุ้ยอุ้ยมันอย่าอย่าถืออย่าอย่าสั่นเดี๋ยวคนดูแบบไม่
เดี๋ยวคนดูมันหัว
เฮ้ยเราไม่ได้มาเดทนะทุกคนอันนี้เป็นพิธีกรร่วมของเราเป็นบุคคลพูดมากที่สุดที่เคยโผล่อยู่ในช่องเราแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณคุณว่าคุณคุ้นกันหรือเปล่า
<laughs> เออวันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะไปตกหมึกค่ะลงเรือ
เราจะไปท่องเที่ยวเราจะไปตกหมึกเราจะไปตกหมึก คนคน ไอคอนไอคอน
อ๋อดูวิวบ้างเลย
แมว
สวัสดี เออกูไม่รู้จะพูดอะไร
อะไรลองพูดอะไรมา มันจะไปอยู่ในคลิปวิดีโอนะเว้ยมึงต้องพูดดีๆ
วันนี้ วันนี้ โอเคพูดดีๆนะ ดีๆ
เราอยู่ที่หาดไหนเรามาตกหมึกเรามาขึ้นเรือที่ไหน
ค่ะตอนนี้เรามาที่กะตะนะคะ เราจะมาตกหมึก
เออนี่ชายหาดของกะตะ
เหมือนจะไม่ร้อนแต่มันร้อนมาก
<laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่เรือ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 หรือเปล่าไม่รู้นะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมถ่ายผมถ่ายอย่างเดียวครับ ผมเป็นตากล้อง
ไม่ไม่พูดอะไรแล้วนะ
พูดเร็ว เราเตรียมตัวขึ้นเรือแล้วจังหวะนี้
ค่ะก็ อ่าใช่จังหวะนี้คือเตรียมตัวขึ้นเรือแล้วค่ะร้อน
เฮ้ยดีวันนี้แดดมันผุบๆเพราะว่าฝนเพิ่งหยุด
ใช่มันมันอึมครึมค่ะมันอึมครึม
นี่หาด หาดกะตะ แล้วก็เป็นเรือสักลำหนึ่งที่เราจะขึ้น
เนี่ยนะ
ไอ้แบมถึงนี่อ่ะกูบอกเลยน้ำทะเลอ่ะ รองเท้ากันทุกคน พาไปแบบ ไปเป็นขั้นตอนใครอยากตกหมึก อุ้ยยังไม่ดูดูขึ้นอันนี้ดิ วันนี้มีรางว่าจะได้เปียก เยโด ไม่อู้
อ่ะ
เป็น รู้สึกเป็น production การท่องเที่ยวขึ้นมาสักหน่อยแม่งแบบแบบมีลงมีเรืออะไรอย่างนี้นะ ช่วยช่วยกันพูดหน่อยช่วยทำมาหากินหน่อยกูก็ตันเหมือนกัน
เอาไม่ เอาไม่
กูก็ตันเหมือนกันแต่ละคน
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ทำงานแม่มาหันมาแบม
แม่มึงมาเป็นภาพละ
เออ
แบมแบมวันนี้คอนเทนต์เราคืออะไรเพื่อน คอนเทนต์เราเลย
ตกหมึกตกหมึกวันเนี้ย
ไม่ตกหมึกใครก็ใครก็เคยดู ช่องอื่นก็มี
อ่ะแล้วมึงอยากได้ไหม
ตกหมึกตกหมึกกับช่วยมึงตกน้ำอ่ะ
ไม่ได้นะ
ถ่ายไปเลยสักครึ่งชั่วโมง ก็ไปตัด
เกินเกิน
ใครอยากมาตกนี่ตกเบ็ดตกตกหมึกนะนี่นี่นี่บอก
อ่าอ่า
รีวิวอุปกรณ์ เป็นทางอะไรที่เราก็ไม่ไม่ได้คุ้นเคย
ไม่รู้อะไร
เออไป ถามว่ากล้าไหม
ไม่กล้า
กล้าดิ
ไปดิไปดิ
ไม่ทำไม่ทำ
เห็นยืนอยู่นานเนาะ
กูจะฉีกมุกมึงบอกกล้าก่อนไหน
เอาไปไป อยากเข้าหน้าพี่นะ
หัวพี่ก็
อยากเข้า
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออไปดิเออเออ
เอ้ย
เออ เออไปไปเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้หรือเปล่า
ได้กินไหม
มึงก็จะอยู่แล้วบอก
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น มาแล้วเหรอ เฮ้ยสินสินท่าได้วะ
ไม่กูเล็งอยู่ไม่มีอะไรมาเลยกับกับเลย ได้เลยทุกคน
แต่แต่ แต่แล้ว ปลา
ตัวใหญ่อยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
A few moments later.
เอา เออดูท่า
แอ็กแอ็กเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับการตกมือ
เวอร์มาก
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
นี่
นี่ด้วยความโชคดีวันนี้เห็นไหมแดดมันแบบ ถ้าแดดเปรี้ยงๆอ่ะมึงออกมาตกแบบเนี้ยไม่เหลือ
เฮ้ยแต่นี้ก็ดำอยู่นะ
ไม่แต่ว่าพี่ที่เหลือเขาอะตกไว้ให้เราแล้วไง เราเราข้ามขั้นเลยรู้วิธีการตกพอนะทุกคนแล้วเราก็ข้ามไปกินเรียบร้อยเลย
<laughs> เอาไหนทำไงทำไงเอาสอนเลย
นี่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 ทำเป็นแล้วทำเป็นตอนแรกอะตอนแรกนี่กล้องใช่ไหมมันอาจจะเขาเรียกว่าเออเนี่ยเออมันพับลงอยู่รู้แค่นั้นแล้วก็เอาออก ไปไป
เออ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 
ใส่ใส่ก่อน
ฟังว่ามึง
โอเคแล้วก็เอานิ้วเกี่ยวไว้ ตอนนี้ออก แล้วก็มันแบบให้มันให้มันน้ำหนักมันถ่วงใช่ไหม ก็ง้าง
โอ้
เนี่ยมึงได้ทำคอนเทนต์จริง
ไม่ได้สอนผู้ชมจริงๆชีวิต มามาต้องสอนไกลๆนี่นี่นี่
เออดูไกล
ง้างออก แล้วก็แบบถ่วงน้ำหนักง้าง
เออ เออ
แอคครับน้องๆ
ๆอย่าทำตามนะน้อง
นี่นี่ชากฟ้า
ๆเออเอาเอาหาไม่เจออะ อยู่ไหนอะ
เก็บเก็บก่อนเริ่มใหม่
ว้า เราไม่รู้วิธีหรอกว่ามันตกแล้วมันจะขึ้นยังไงแต่ว่าตกไว้ก่อน
ให้ท่าสวยไว้ก่อนอ่านดูท่าเขา
กูก็โยนเล่นแล้วก็ลากกลับเงี้ยไปมาไปมา
ใช่มันใสมาก แล้วเดี๋ยวพอมันพอกดตรงไหนมันก็จะใส่ทั้งตัวเลยพี่หวัง ดูดูคลิปบ่อยมาก อยู่ในกล้องเหมือนปลาดุกเลย
แม่มันมีบอกว่าเหมือนปลาดุก
อุ้ยอุ้ยมันพ่นมันพ่น
กับตัวนี้มันตายแล้ว
อ๋อ อ๋อมันตายมันเลยใส่เหรอ
ใช่แต่มันเพิ่งตายไงแต่ถ้ามันตายนานแล้วตัวมันจะสีขาวเลย
อืม
อุ้ยมันมีมันมีเนี่ย มีคิ้วด้วย
คิว
มีผู้บรรยายด้วยกันนะเพื่อน
ไม่รู้อะถ่ายไว้ก่อนเข้าไปใส่ซับเอา
ปากกู
เออไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยวถ้าได้เยอะนะใครไม่กินดิบก็มี เดี๋ยวย่าง
burn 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 แบบ นิดนึง
เบิร์นเบิร์นแบบแบบไหนบีม
burn อุ้ยเห็นไหมนี่มันใส่แล้วมันใส่แล้ว
ขอจับได้ไหมอ่ะ
เอาไหม
<laughs> มันดึกดี
จับตรงนี้เลยได้ จับตรงนี้เลย
ค่ะนี่วิธีทำกุ้งนะคะ เอ้ย
เอาไว้เอาอยู่ตรงหน้ามึงแท้
ต้องไปต้องไปตกกุ้งเหรอ
อืม รีวิวหน่อย
ใสมาก รีวิวอะไรยังไม่กิน
รีวิว
ยังไม่กิน อันนี้มันต้องกินน้ำจิ้มอะไรไหมคะ หรือว่าไม่ต้อง
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบิให้อยู่
ซีฟู้ด
เอาซีฟู้ดอะใส่วาซาบิอร่อยเป็นวาซาบอะจะอร่อยกว่า
อืม ใสมากเลยค่ะ ใสกว่าแบมอีกค่ะ อาจจะ หมึกมันมีขอบตานี่ด้วยค่ะ สีฟ้า อืม
เออมันยังเด้งเลย
รู้สึกมองไม่เห็น
ไปทำดี
ตามันเขียวปึ๊ด อืม
ๆน้ำลายแตก
นี่มันจะดูนี่มันจะดูปลา
เกาหลีเปล่า ได้คอนเทนต์ สินรู้ว่าอยากให้มีคอนเทนต์แต่ไม่ต้อง
เออรู้มันเงียบเกิน นั่นแหละคือการลงทุน
ไม่ต้องขนาดนั้น
เฮ้ยไอ้นี่คอนเทนต์ได้ว่ะ
ถ่ายทันไหม
ไม่ไม่กูหันไปแป๊บเดียวอ่ะ ก็คือตกเลย
เกี่ยวเกี่ยวมาสักที ไปทั้งตัว
Insert insert
เป็นไงน้องๆฝีมือพี่ทั้งนั้นอ่ะที่ตกมาเมื่อกี้ได้ตัดภาพไวไปหน่อยแต่ว่าจังหวะตกมันไม่ได้ถ่ายนะ
ตกเรือ
กดละ มึงจอแล้วนะ
เออเออขอลูกคนพองนะ
อร่อยไหมคะ แต่เนื้อหวานนะ
เนื้ออะไรนะ
อืม เอาหมดอ่ะ
นึกว่าเนื้อสีเขียว
ไอ้เหี้ยติดคอ
อร่อยมากครับน้องๆหิวด้วย
เนื้อหวานมาก
เพิ่งกินของเมื่อกี้แม่งหิวกันเลยนะ คุณชอบซีฟู้ด
กินได้นั่นอ่ะหนวดมันอ่ะ มันรู้สึกมันติดคอ
ไม่เอาของเดียวด้วย อืม อืม
วาซาบิ
จิ้มกับซีฟู้ดอะอร่อย
รู้สึกขนลุก ไม่ขนลุกแบบนั้นมันไม่เคยกินไม่ขนลุก แบมรีวิวหน่อยแบม เอาเลยไม่กินเหรอ
หันก็จะไม่ด่าแล้วนะจะไม่ด่าแล้ว
ไม่แบมพูดอยู่เมื่อกี้ว่าอันนั้นซีฟู้ดอร่อยมากินแล้ว
เออเอออร่อยแต่ว่าซีฟู้ดมันติดวาซาบิอะ เยอะด้วย อืมรุน
เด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 
มันดูดลิ้น เออมันดูด
คำพูดมันหล่อแหลมยังไงไม่รู้กูวะ กูคิด
มันย้อนแสงนะแต่ว่า
ทำเรียนเหมือนเรียนมา
ต่อทำทำเซียนทำเซียน เอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ไอเราก็คิดว่าเนาะ เออท่าสวยไปไปไป
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ไอเนี้ยไม่เอา
เฮ้ยได้แล้ว
โคตรปลอมเลย ใครไม่รู้บ้างกูถามจริง ใครไม่รู้บ้างกูปลอมทุกคน ได้แล้ว คืนดีกว่าเอา
ซีซีซีไปถือแล้วซีไปถือแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ถ่ายเป็นรูปหรือวิดีโอ
รูปก็ได้ ไม่ถ่ายใช่ไหม
มึงจะเอารูปไหม
เรากำลังจะไปไหนฮะ ที่ไหน ไม่รู้ไม่รู้ แหมชวนเล่นน้ำเหมือนมึงจะเล่นน้ำอ่ะ ก็ได้ไงไปเล่นน้ำได้ยินอยู่
เอา
ดูหรือว่ามึงไล่วะ
เอา
กูจะอยู่ข้างบน
เอา
หายแล้วเหรอ ครับครับท่านผู้ชมเดินการการเดินทางของเรามันผ่านไปไวมากเราแบบตกตกมือกันตอนเหนื่อยอ่ะ
เกลียด
ใช่ไหมเราเข้ามาในกล้องเรามาเราเรามาทำอะไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้เราจะมาดำน้ำค่ะ ซึ่ง
ซึ่งซึ่งอีกแล้ว มันไม่มีอะไรนอกจากซึ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ก็ ไม่เราเราให้เครดิตวิวหลักล้านเราเรามาดำน้ำที่ อะไรวะชื่ออะไรวะ นี่มันคือจุดชมวิว
จุดจุดจุดกลางหัน
เออจุดอาหาร
จุดชมวิวกังหัน
แต่วันนี้เรามาอยู่กลางทะเลไงแล้วก็ชมชมข้างข้างหลังแทนไอ้ฝั่งนี้
หาดยะนุ้ย เออ
ไอ้นู่นหาดยานุ้ย
คือ
หาดยะนุ้ย
เออเออเออเห็นไหมมีแต่ชื่อดังใครอยากดูคลิปนี้กูแท็กกันหมดเลยหาดยะนุ้ยแหลมพรหมเทพกาตะกาโลนสายนู้นแหลมพรหมเทพ
ไหนอะ
แล้วมันจะอยู่ถึงดูพระอาทิตย์ตกไหมของเราไหม
มาดูหน่อย
ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงทันพระอาทิตย์ตกไหมถ้าทันพระอาทิตย์ตกก็
มันมีแต่ละตรงนี้ไหมอะ
ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายให้แน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่ารีบปิดมันยังมีเรื่องบันเทิงกูถ่ายให้ดูกูโดดน้ำเล่นอย่ารีบปิดนี่ขอร้องแต่คนพูดนั่นง่วงจังเลย
จะหลับแล้ว
พออะไรพัดไปครั้งหนึ่งง่วงเลย
อะไรอะ
ถ่ายถ่ายบรรยากาศรอบๆมา
เอาไป
นี่ insert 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 ยังไงให้เขารู้ว่า insert มันก็พูดคำว่า insert ไปไง
insert insert <laughs> เอา insert insert
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีอีกอย่างนึงเมื่อกี้เราตกแต่ว่าเรากินหมึกสดใช่ไหมเดี๋ยวเขาทำหมึก
อ๋ออ๋อ
เบรนเบรน
เหมือนยังไงนะยังไงนะ
เบรนหมึกเบรนให้ เพราะว่าไปเขาเรียกว่าชมชมปลานี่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 ไม่รู้ถ่ายเห็นไหม
อ่าโอเค อืม อืม เฮ้ยแต่น้ำใสมาก
เออน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาปลานีโม่
อืม เบิร์ดสินไปเร็วสินไปเร็วสินไปเร็วเร็วไปเร็ว
ไม่ได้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  อาแบม แบมแบมแบม
เออ
ส่งต่อกันแบบสุดยอดอะเป็น production แบบส่งต่อ
ว้าว
โชว์ let's go ต่อไปหอมาไอ้หมึกก็นี่มาแบบจานนั้นไม่เหลือแล้ว ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่มาแล้ว สิบเก้าอ่ะ กูชอบแบบนี้
โอ้ย
ตอบกลับด้านเลยนะ
พลิกเลยพลิกเลย
แล้วไปตลาดกันไหม ไม่ได้แดกพี่ก่อน
หอมมาก
หอมหอมหอม
รู้เลยว่ามึงใช้ตะเกียบแบบ
ขนาดไงคนจีน อะไรอะหันไป
เพื่อนกลัว
นั่นปลาด้วยปลาหมอด้วย
โอ้มาเร็ว
พี่มากูไป ไปเลยเดี๋ยวไม่ชอบไปว่ะ
อุ้ย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอะคะ
ปลาไหลสี
สัตว์
มาสต็อปไหมแบม
ฮะ เออ
เราสายซีฟู้ดด้วย เราไม่ใช่สายชาชิมิ ขอได้นะ
กูแป๊บนึง
นี่คือนี่นี่นี่คือทางของเราจริงๆเรามันชาชิมิไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคน เร็วไงนี่ อืม
นะคะทุกคน สดสด อะไร
ลอยไปแล้ว
เออ
แต่มันกูเผาไง
เขียงเขาจะนั่นหมดแล้ว
เดี๋ยว พร้อมยังพร้อมยัง
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
เซนเซอร์เดี๋ยว ยูทูบ อ่ะไม่ให้ผ่าน
ไอ้โป๊โป๊ไอ้เขินเขินเขินหน่อยเขินหน่อย
เฮ้ยทุกคนอย่าอายนะที่ที่มีพุงอ่ะขอร้อง
ไอ้สัส
ขอร้องเป็นเพื่อนกันในสมัยนี้เขาไม่ไว้กันแล้วซิกแพคอ่ะ
เออไปไปสักสักทีไหม เออคือแมวปิดนมกัน โอ้
เฮ้ย เต็มฝี ต้องเค็มอ่ะ
โอ้ย
โคตรเค็มอ่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
คอนเทนต์ไง
เอา
คอนเทนต์ไง
พอยังนี่ สักรอบไหมสักรอบ
จริงจริงตรงเนี้ยเขาเขาไม่ได้มาโดดน้ำเล่นนะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ดูปลา
อ๋อเดี๋ยวเอาไปดิ
ปลานี่ ปลาหวานเฮ้ยปลาหวานอยู่นี่
เอาเอา
หลังนี่ว่ะจม
อุ้ย แบ่งปันตัว ก็คือลงไปแล้วสองรอบ
เค็มชิบหาย
รีวิวเค็มมาก
มันเค็มกว่าปกติเหมือนมีคนมาเทเกลือไอ้เหี้ยปิดเพลงก่อน
เอาเอาเอาแล้ว ก็คือเราลงไปสองรอบ เป็นไงเอ่ย
กูโดดไปหลายรอบแล้วทุกคน
เป็นไง เต็มปอด
รสชาติเหมือนมีปลาว่ายรอบๆข้าง
เค็ม
เค็มไม่พอเหมือนมีปลาด้วยนะ สร้างของกินนะ
เฮ้ยฉันทำความจริง
เค็มแดกอย่างนี้ครับเค็ม
นี่ บริเวณ
ถ้าใครจะมาดูสาระในคลิปนี้นี่
ก็มีอยู่
สาระเลวดิ
นิดนึงนิดนึง ไหนอะไปดิ
สาระเลือกตกปลาแต่ไม่ได้
เอาไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์รอยตัวนะ
อืม
ให้น้องๆมาดู
เออนอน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 ดินอนนอน นอนนอน
นอนนอน
เออนอนนอน นอนนอนอย่าทำตามเอ้ยทำตามอะไรนะ
อย่าทำตามนี่ไอ้พุงหลายชั้นแบบนี้อย่าทำตาม
เออ insert insert ซิกแพคเลยอะ
นี่อ่ะซิกแพคก็เห็นอยู่
กั้นหายใจอยู่กั้น
นับดูนับดู
กั้นหายใจอยู่เลยดูออก
หนึ่งสองสาม
แปดปะ คอแห้งคอแห้ง
เดี๋ยวไปรอตัว ให้ดู
เอาไปไปเอ้ยซิกแพคเลย
นี่นี่โรยตัวแบบดังๆ
เออลงไปเลยลงไปเลย
ชูชีพไม่รู้จัก รู้จักแต่พีชีพลืมถ่ายรูป
นี่ไงถ่ายอยู่
ไม่ได้ไม่ได้รู้แล้วทำอะไรดีไหนๆก็ถ่ายแล้วเปิดได้มันปกคลิป
ไหนซินอยู่ไหน
ไหนยัง
โอ้ นี่ก็แบบ
เอากล้องหลังก่อน
เออเอา
กูคงไม่แปลงร่างหรอกไม่ต้องตั้งใจดูขนาดนั้น
เอาโอเคโอเค ว้าย พังพัง
เค็มชิบหาย
เอาไหนไป
จริงอ่ะมันสวยมากเลย
รอตัวรอตัว
เลยตัวเลยตัว เค็มเค็ม เค็มเค็ม
แดกน้ำไปเยอะรอไป แดกน้ำไปหลายครึ่งขวด
อิ่มแล้วนะอิ่มน้ำ เออลอยตัว one hour later เอ้ยคุยคุยกับคนดูหน่อย โอ้ย พยูนพยูน เชียบ
เหมือนปลาหมึกไหม
เหมือนพยูนเกยตื้นเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไอสัตว์ปลา
ปลาตอด
เค็มชิบหาย
เอาก็น้ำทะเลอะเนาะ
มันเค็มคือน้ำทะเลนี่มันมีค่าความเค็มแต่ละที่ไหมวะ
น่าจะ
ตรงนี้แม่งเค็มแบบ
เค็มดิ ไหนเอาเอาไปเลยกี่นิ้วโป้ง เอาไปเลยกี่นิ้วโป้ง
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
แต่สองนิ้วโป้งเอาไปเลย
อีกหนึ่งนิ้วโป้งให้ท่านผู้ชมให้
อุ้ย ให้อาหารปลาอาหารปลา
กระโดดแล้ว
โดดแล้ว
ว่าน้ำเสื่อมพุง
เออ
เสื่อมไม่ได้
พาคนดูลงใต้ท้องทะเลวะ
โอ้โห เสียมสลับมือถือไหม
ไม่
มีถุง ถุง มีถุง
<laughs> โอ้โหเข้าอยู่แล้วเหอะ
นี่พาพาพา
ใสมาก
ใส่เป็นพันนี่
<laughs> น้ำโคตรใสอ่ะ ปลาสวยอ่ะ
เหม็นนะ
เอ้ยอันนี้ตัดตัดภาพ insert แล้วกัน
ไม่เสิร์ชไม่อินแล้ว
insert ว่า insert นี่
แต่เรากินไม่อยู่ปากแล้ว
อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายได้ไหมเมื่อกี้หลับไปตื่นนึงรอพระอาทิตย์ตก นี่นี่
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนแรกว่าว่าทำไมไม่เห็นพระอาทิตย์เอาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> นี่ก็ดูฝั่งนู้น
ยอดแต่
นิดนึง
แสงดีนะ สวยเกิน
เกินไป
ถึงกูเนี่ยสวยเกิน
สภาพบ่ได้แล้วเด้อ
วินวินวินถ่ายรูปถ่ายรูป
โคตรชิวอ่ะ ฝั่งนี้อ่ะ
นี่นี่พาท่านผู้ชมแบบคุ้มด้วยเนี่ยมาดูคลิปตกหมึกเนี่ยนู่น
อืม
แหลมพรหมเทพอ่ะ นี่
อันนี้
ใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละ
อ่าใช่
ถ้าใครถ้าใครเคยไปยืนฝั่งแหลมพรหมเทพมันก็จะเห็นเกาะนี้แล้วก็จะดูพระอาทิตย์ตก ถ่ายถ่ายเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่ อยากอยากปิดคลิปไว้ก่อนเผื่อเผื่อเดี๋ยวพระอาทิตย์อยู่ๆฝนตกขึ้นมา
อ๋อเผื่อเออ ใช่ใช่ก็
หรือว่าพูดพูดให้ทุกคนก่อนนะ ถ้าใครยังทนดูถึงตอนนี้ยังไม่กดออก ก็แปลว่าคุณ กด subscribe
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
แล้วก็สองนิ้วโป้งเอาไปเลยกด subscribe
กดไลค์กดแชร์
เพราะว่ายอดคนดูมี
<laughs> เยอะเกิน
เยอะ เพราะเยอะเยอะเยอะพอสมควรแต่ยอดคน
เออ
แล้วเราก็ต้องมีการติดตามบ้างทุกคน
ใช่ใช่
มันก็ต้องมีรายได้เข้าช่องบ้างเออโฆษณาไม่มีก็ต้องได้ด้วย YouTube ต้องได้สักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นก็ไม่มีเงินทำคลิป แต่ถามว่าไม่มีเงินทำไหม
ก็ก็ไม่มี
ไม่มึงต้องถามว่าไม่มีเงินมึงต้องบอกว่าทำแต่ไม่เล่นมุกแล้วเพราะมึงต้องให้กูอธิบายแบบนี้
อ๋อก็ทำ <laughs> นี่คือเรียวไง เออก็เรียว
โคตรเหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อย เฮ้ยสีมุมนี่ดีว่ะ
เห็นไหมแหลมพรหมเทพ อ่า พอมาอยู่มุมนี้เรารู้สึกแปลกตาว่ะ
อ่าถือถือบ้าง
อ่า TikTok TikTok สวัสดีค่ะ
อ่า ตอบ
เราเราต้องเก่งปากอย่างนี้ด้วยค่ะไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
สองพันสามก็ไปเลย
วันนี้กูให้ไปร้านนิ้วโป้งแล้วคลิปนี้ไอ้สัสไอ้แบลเอาไปเอากี่นิ้วโป้ง
ลองนับ ทาง ทางคลิปอีก
โอ้
เฉียบ
เฮีย
เฉียบ
ฉีก ขาดอะ
เฮ้ยดูดูพระอาทิตย์ตก
เห็นเห็นคนไหมทุกคนเห็นคนไหมเห็นเห็นเห็นคนไหม นี่เรามาอยู่ในมุมที่แบบอยู่กลางเรือโอ้โหซูมก็ไม่ได้ไอ้เว้น
จูไม่ได้
เออถ้าเรามาจากฝั่งแหลมพรหมเทพเราจะยืนอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เออมองข้ามสิวเราไปนะแล้วมองคนอื่น
สิวเธอมันเด็ดกว่า